คุณสำคัญกับเขาแค่ไหน และระหว่างคุณกับเขาจะลงเอยกันยังไง ตอนนี้เขามองคุณยังไง คุณสำคัญแค่ไหน เป็นใครในชีวิตของเขา คนที่คุณกำลังคบกำลังคุยอยู่ตอนนี้จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ไกลแค่ไหน คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน และสำหรับคลิปนี้ถ้าโดนใจใครแล้วก็ฟังคลิปนี้ให้จบ และก่อนไปฟังนึกถึงคนนั้นของคุณ และเราไปฟังคำทำนายนี้พร้อมกัน The Magician พลังงานจักรวาล ความรักครั้งนี้น่าจะถูกนำพาโดยพลังงานจักรวาลแล้วล่ะ Ace of Cups คนที่ใช่ การพบเจอคนรักที่ถูกใจ การเริ่มต้นใหม่ ความรักที่ได้รับมาจากพลังงานจักรวาล คำอธิษฐานอ้อนวอนที่คุณเคยขอไป ชาวราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน The Hermit ความเปลี่ยวเหงา ความโดดเดี่ยว การตื่นรู้ Ace of Swords หนึ่งดาบ ชาวราศีธาตุลม เมถุน ตุล กุม การตัดสินใจที่เด็ดขาดและชัดเจนสักที Page of Swords ความระแวง ความสับสน ความหึงหวง ตั้งข้อสังเกตจับผิด ชาวราศีธาตุลม เมถุน ตุล กุม Ace of Wands การพัฒนาความสัมพันธ์ชาวราศีธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู แปดไม้เท้าหมายถึงการพัฒนาความสัมพันธ์ growing grow up Hangman High Priestess ความไม่เข้าใจ ความสับสนที่อยู่ภายในใจ เสียงในหัวใจที่กำลังเรียกหา ห้าถ้วย ความเศร้าโศกเสียใจ ความผิดหวังในอดีตที่ผ่านมา สิบถ้วย ความรักที่สดใส การแต่งงาน การครองคู่ ถ้วยใบที่สิบที่คุณรอคอยมานานแล้ว Two of Wands ไพ่ของคู่ชีวิตสองไม้เท้า คนที่คุณกำลังคบกำลังคุยอยู่ตอนนี้ คุณมีความสำคัญกับเขาแค่ไหน คุณสำคัญกับเขามาก คุณคือคนที่พลังงานจักรวาล เป็นคนนำพาเขามา คุณกับเขาอาจจะมีหลาย ๆ อย่างที่เซอร์ไพรส์ บังเอิญไม่น่าเชื่อ จนทำให้เกิดเป็นความรักได้ หรือถ้าใครที่ยังไม่เจอคนนั้น และคุณผ่านมาพบคลิปนี้ คุณกำลังจะได้เจอกับคนนั้น คนที่อาจจะสร้างความประหลาดใจให้กับคุณ คุณอาจจะเจอกันแบบเซอร์ไพรส์ เป็น Love at first sight ก็ได้ อาจจะเป็น Love at first sight ของคุณก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้ว แล้วไม่คิดไม่ฝันไม่น่าเชื่อว่าคุณจะได้มาคบหากัน หรือเกิดเป็นความรักขึ้นได้ นี่คือความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือถ้าใครที่เกิดขึ้นมาแล้วความรักของคุณเป็นอย่างนี้แล้วก็ คุณเป็นคนที่สำคัญกับเขามาก เขาผ่านความเจ็บปวดในอดีตมาอย่างมาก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 เลย หรืออาจจะเป็นทั้งคุณและเขา มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อาจจะอยู่คนเดียวหรือโดดเดี่ยวมานานมาก Hermit บ่งบอกถึงการที่เขาอาจจะมีโลกส่วนตัวสูงๆ เป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์มีความสามารถเป็นผู้ชำนาญการหรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีคนนับหน้าถือตา เป็นคนที่มีความสามารถ กำลังจะมีการตัดสินใจที่เด็ดขาดและชัดเจน ปัญหาเดิมๆที่คอยสร้างปัญหามาตลอดไพ่อาจจะเป็น vice versa คุณหรือเขาก็ได้ ปัญหาเดิมๆ ปัญหาที่มันจุกจิก อาจจะมีความรักที่หึงหวงหรือปัญหาบางอย่างที่มันไม่จบสักที จนเขามีความรู้สึกว่าเขาอยากจะหันหลังให้กับหลายๆอย่าง ตอนนี้ความสำคัญของคุณแล้ว คุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ แต่ติดอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ความกลัวในอดีตยังคงหลอกหลอนใจเขาอยู่ เขายังกลัวอยู่ เขายังกลัวว่าปัญหาเดิมๆจะเกิดขึ้นอีกได้หรือเปล่า เขากลัวว่าปัญหาเดิมๆมันจะย้อนกลับมาได้อีก แล้วก็แต่ตอนนี้ในปัจจุบันนี้เขาต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปกับคุณ สองไม้เท้ากับแปดไม้เท้า คือการที่คุณกับเขาเป็นคนที่จะพูดคุยกันในทัศนคติเดียวกัน มีความคิดที่ใกล้เคียงกัน คิดและมองอะไรไปในทางเดียวกัน และสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นคู่ชีวิตได้ มีความเข้ากันได้สูงมาก แต่ว่าอาจจะมีบางอย่างที่ยังเกิดขึ้นกับคุณอยู่ แฮงแมน ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะติดภาระปัญหาบางอย่างยังไม่จบ ไฮปรินซ์ บางคนอาจจะยังไม่กล้าพูดความรู้สึก ไม่กล้าพูดความในใจ อาจจะยังไม่กล้าแสดงความรู้สึกตรงๆออกไป นี่อาจจะเป็นปัญหาของคุณอยู่ เพราะยังกลัวที่จะผิดหวังอยู่ กลัวว่าจะถูกปฏิเสธ กลัวว่าจะผิดหวัง คุณทั้งคู่ให้แสดงความรู้สึกออกไปอย่างตรงๆ แล้วความรัก ความสมบูรณ์แบบทุกอย่างจะเกิดขึ้นกับคุณ หนึ่งถ้วย ความรักที่ถูกใจ สิบถ้วย ครอบครัว ความอบอุ่น ความรักที่ทุกคนคาดหวังว่าปลายทางแล้วต้องการที่จะมีความสุข สองไม้เท้า การเข้ากันได้ดี การเป็นหุ้นส่วนในชีวิต การมองอะไรไปในทางทิศทิศทางเดียวกัน และก็ความรักครั้งนี้มีจักรวาลเป็นผู้เปิดทางให้และเป็นผู้ออบอบอุ้มอยู่ คุณเป็นคนสำคัญสำหรับเขา คุณเป็นอะไรที่แปลกใหม่ที่เขาอาจจะรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์แล้วก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นเหมือนเป็นของขวัญจากจักรวาล เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่รัก เชื่อมั่นในพลังงานความรัก อ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ